สวัสดีค่ะ วันนี้ Yexayaeaja Channel นะคะ จะมานำเสนอวิธีการหารหัสกู้คืนของ Facebook เพื่อจะนำรหัสนี้ไปยืนยันตัวตนนะคะ หรือว่าถ้าทำโทรศัพท์หายไม่สามารถรับข้อความ sms ได้นะคะ ก็จะเอารหัสตรงเนี้ยไปใส่นะคะ Facebook เขาก็ได้มีที่เก็บรหัสกู้คืนไว้นะคะ ขั้นแรกเลย เราไปที่หน้า Facebook ของเราก่อนเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงที่ขีดสามขีดด้านบนนะคะ ขวามือ แล้วเราก็เลื่อนลงมาเลือกที่ตั้งค่านะคะ การตั้งค่าแล้วก็เลือกที่รหัสรักษาความปลอดภัยค่ะ ขั้นต่อมานะคะ เราก็คลิกตรงที่การยืนยันตัวตนแบบสองขั้นตอนนะคะ แล้วเราก็เลือกที่รหัสกู้คืนค่ะ กดแสดงรหัสเลย รหัสที่โชว์นะคะ ก็จะเป็นรหัส Facebook ที่เราจะเอามาใส่ยืนยันตัวตนนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ เรานำรหัสตรงเนี้ยที่เราไม่มีนะคะ เราจำไม่ได้หรือว่าโทรศัพท์เราหายอะนำตรงนี้ไปยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่รู้รหัสก็เข้ามาตรงนี้เลยค่ะ รหัสกู้คืนของ Facebook นะคะ อยู่ในหมวดของรักษาความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครจำหรือไม่ได้หรือว่าโทรศัพท์หาย sms ไม่ได้รับข้อความก็รหัสตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าเราจะรับรหัสใหม่แล้วก็กดเลือกรับรหัสใหม่ขึ้นมาได้นะคะ มันก็จะมีรหัสใหม่ขึ้นมาให้เราโชว์นะคะ นี่ค่ะก็เป็นวิธีการรับรหัสกู้คืนของ Facebook ค่ะ